อีกไม่นานเราอาจได้ใช้ไฟฟ้าราคาถูกด้วยเทคโนโลยีที่เอาความร้อนมาจากใต้โลกของพวกเราลึกลงไป 20 กิโลเมตรก็ได้ครับ เทคโนโลยีที่ว่านี้เป็นการใช้คลื่นมิลลิเมตรเอามาช่วยขุดเจาะใต้ดิน พัฒนาโดยบริษัท Quaise Energy จากสหรัฐครับ ซึ่งเขาแยกตัวออกมาจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์เป้าหมายคือการเข้าถึงแหล่งความร้อนที่ลึกลงไปกว่า 20 กิโลเมตรครับ จะทำให้ได้แหล่งน้ำร้อนความดันสูงที่มีอุณหภูมิระหว่าง 300 ถึง 500 องศาเซลเซียส ซึ่งเสถียรในการผลิตไฟฟ้าแบบต่อเนื่อง ทดแทนถ่านหินหรือแม้แต่พลังงานนิวเคลียร์ได้ อย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้มนุษยชาติเจาะลงไปใต้พื้นโลกได้ลึกที่สุดแค่ 12.262 กิโลเมตรเท่านั้น โดยที่หลุมเจาะโคลา Super Deep Borehole ครับ ซึ่งเป็นของสหภาพโซเวียตในยุคนั้น และใช้เวลาขุดเจาะกว่า 19 ปี บริษัทเขาเลยเสนอเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าเครื่องขุดเจาะพลังไจโรตอนครับ ซึ่งประสานการขุดเจาะด้วยสว่านโรตารี่แบบเดิม ซึ่งจะทำหน้าที่ขุดเจาะทั่วไปจนถึงชั้นพื้นหินหรือว่า basement rock ครับ จากนั้นจะเปลี่ยนเป็นการใช้คลื่นมิลลิเมตรแหละครับที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งให้พลังงานไมโครเวฟกำลังสูง สร้างความร้อนจนทำให้หินกลายเป็นไอ และเทคนิคนี้พัฒนามาจากแสงเลเซอร์ที่ให้ความร้อนพลาสมาในการทดลองปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเลยครับ และมีพื้นฐานการทำงานของหน้างานขุดเจาะมาจากพื้นฐานการขุดเจาะน้ำมันในปัจจุบันครับ โดย Quaise Energy เขาแบ่งเป้าหมายการเติบโตออกเป็น 3 ระยะ ระยะแรกหรือว่า tier 1เป็นการใช้เครื่องขุดเจาะแบบใหม่ เข้ากับการทำงานในพื้นที่เดิม ซึ่งสามารถใช้เครื่องขุดเจาะทั่วไปได้ แต่เป็นการใช้งานเพื่อพัฒนาและขยายกำลังการผลิตเครื่อง tier ที่ 2 ถึงจะเริ่มเป็นการขุดลงไปยังพื้นที่ท้าทายแบบใหม่ ซึ่งมีระดับความร้อนต่อความลึกสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตร ซึ่งทางบริษัทเขาเคลมครับว่ามันมีพื้นที่ในลักษณะดังกล่าวนี้กว่า 40% ทั่วโลกครับ และ tier สุดท้ายซึ่งเป็น tier ที่ทางบริษัทตั้งเป้าหมายเอาไว้ คือการขุดลึกลงไปยังพื้นที่ ซึ่งมีระดับความร้อนต่อความลึกอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสต่อกิโลเมตร หรือแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ เป็นการขุดลงไปเพื่อเอาความร้อนที่ระดับความลึก 20 กิโลเมตรครับ โดยบริษัทเขาเชื่อครับว่าถ้าสามารถบรรลุเป้าหมายที่ระดับ tier 3 ได้สำเร็จ จะทำให้สามารถสร้างพลังงานทดแทนถ่านหิน หรือแม้แต่พลังงานนิวเคลียร์เพียงพอสำหรับ 90% ของมนุษยชาติเลยครับ และล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ทางบริษัทได้ทดสอบขุดเจาะลึกลงไป 40 ฟุต หรือว่าประมาณ 12 เมตร ด้วยเครื่องขุดเจาะแบบใหม่ หรือว่าเครื่องเจาะพลังไจโรตอน นอกเมืองฮูสตันในรัฐเท็กซัสครับ และภายในเดือนกรกฎาคมนี้ทางบริษัทยังวางแผนขุดเจาะด้วยเครื่องไจโรตอนที่ความลึก 130 เมตร ในเขต Marble Falls ของรัฐเท็กซัสเช่นกัน อีกหลายหลุมพร้อมกัน เพื่อทดสอบการขุดไปถึงระดับชั้นหินแกรนิตที่อยู่ใต้โลก ซึ่งเป็นการทดสอบที่สำคัญอีกครั้งของบริษัทด้วยครับ